สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเล่นเกมตัวใหม่แต่ไม่ล่าสุดนะครับ นั่นคือตัว Powkiddy X สิบแปด นะครับ คือตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องเล่นเกมระบบ Android นะครับ ซึ่งจริงๆก่อนหน้าเนี่ยผมมีโพสต์ไปไว้ก็สักพักแล้วแหละ เพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันยังเป็น Android ROM จีนนะเวอร์ชันจีน ซึ่ง Android เวอร์ชันจีนเนี่ยจะไม่มี Playstore มาให้นะครับ ซึ่งพอเป็น Android ไม่มี Playstore เนี่ยผมว่ามันจบนะไม่ work นะผมก็เลยดองมานะจนตอนนี้เนี่ยมีเฟิร์มแวร์ออกมาแล้วนะครับ เป็นเฟิร์มแวร์ Android ที่ใช้กับตัวนี้ได้ มี Playstore มี Happy Chick ให้พร้อมเลยนะ คือเอาไปเล่นเกมสบายได้เลยนะ ตัวนี้ มาดูสเปคภายนอกอ่ะมาดูรูปร่างภายนอกก่อนนะภายรูปร่างภายนอกเนี่ย เป็นทรงฝาพับนะครับ เป็นทรงฝาพับ เหมือนกับอ่า จี พี ดี เอ็กซ์ ดี Plus นะครับ ฝาหน้าเนี่ยเป็นสีดำด้าน มีโลโก้สามแฉกตัวนี้ นะด้านหน้าตัวนี้ ออกแบบทรงคล้ายๆโน้ตบุ๊กอยู่ยี่ห้อหนึ่งเลยนะ ตัวนี้จะมีแถบสีแดงสองข้างนะ ดูแล้วมันก็สวยสปอร์ตดีนะครับ ด้านใต้ก็ไม่มีอะไรโล่งๆเลยนะ มีสติกเกอร์โลโก้สติกเกอร์รุ่นแค่นั้น ด้านข้างไม่มี ด้านข้างตัวข้างล่างตรงนี้เนี่ยเป็นช่องเสียบหูฟังนะครับ สามจุดห้า มิลนะ ด้านข้างด้านนี้ไม่มี ด้านหลังมีปุ่ม แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล สอง อาร์ สอง นะครับ ช่อง โอ ที จี Mini เอช ดี เอ็ม ไอ นะ แล้วก็ช่องใส่เมมนะ ตัวนี้ เปิดเข้ามา เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวเปิดเข้ามาก่อนนะ เปิดมาจะเป็นโลโก้สามแฉกตามข้างหน้าเครื่องนะ ภายในเนี่ยปุ่มกดเนี่ยมีค่อนข้างครบนะครับ ปุ่ม D-pad ปุ่ม control ต่างๆสี่ปุ่มนะ Select Start Analog ซ้ายขวานะแต่ไม่มี แอล สาม อาร์ สาม นะ ไม่มี Analog กดไม่ได้ ไม่มี แอล สาม อาร์ สาม ไม่เหมือน จี พี ดี เอ็กซ์ ดี Plus ที่มี แอล สาม อาร์ สาม นะ ปุ่มเพิ่มลดเสียง ปุ่มปรับตั้งค่าจอย ปุ่มเปิดเครื่องนะ ปุ่มเรียก multitasking ขึ้นมา ปุ่ม Home ปุ่ม Back นะมีมีครบนะครับ มีโลโก้ Powkiddy อยู่ข้างล่างนะ มี แอล อี ดี แสดง status เครื่องนะ ตัวนี้ แล้วก็ตรงกลางเนี่ย เอาไว้เตะตะกร้อได้นะ ติดสติกเกอร์ อ่า นะ เปิดเข้ามาเนี่ย หน้าจอจะเป็น เป็นลักษณะเหมือนแท็บเล็ต Android ทั่วไปเลยนะครับ ก็มีไอคอนต่างๆ มี Playstore ให้แน่นอนนะ Happy Chick ก็มีให้ ตัวนี้สำหรับเล่นเกมเก่า สายเล่นเกมเก่านะครับ อ๋อด้านข้างนี้จะมีเป็น ปุ่ม home นะกลมๆเล็กๆด้านขวาเนี่ย นะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าปิดได้ไหมนะ Happy Chick Up ขึ้นมาก็ไม่ต้องอัปเดต นะ แต่ว่า Happy Chick ตัวที่ใช้ที่ที่ติดมาเนี่ย มันอาจจะ เรียกว่าไงดีอะ เล่นได้นะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยแถบเมนูแถบข้างบนเนี่ย มันจะมีเนี่ยมันจะซ้อนกันเนี่ยแต่ว่าคือต้องพยายามกดนิดนึงมันจะไปซ้อนทับกับช่อง search นะครับช่องช่องค้นหาอาจจะต้องกดดีหน่อยนะเพื่อเข้าเนี่ยแคตตาล็อกนะ เข้ามาเนี่ย Happy Chick ก็จะแบ่งระบบเครื่องเกมนี่สิบหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแปดระบบเครื่องเกม นะ คือสำหรับเล่นเกมเก่าเนี่ยแอปเดียวจบเลยนะตั้งแต่ พี ซี Engine ขึ้นมาจนถึง พี เอส พี เลยนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสเปคตัวนี้เล่น พี เอส พี ยังกระตุกอยู่นะสเปคตัวนี้บอกตัวนี้ยังเป็นรอง เอ็กซ์ ดี Plus อยู่นะ ตัวนี้เนี่ย ซี พี ยู ใช้เป็น Quad Core นะ MediaTek RAM สองกิกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นของ เอ็กซ์ ดี Plus เนี่ย จะเป็นหก core อันนี้สี่ core นะ เอ็กซ์ ดี Plus หก core RAM สี่กิกนะสเปคจะสูงกว่าตัวนี้ นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือของ เอ็กซ์ ดี Plus อะ Android เข้ามาแบบจากโรงงานเลย Play Store อะไรครบ Happy Chick จากโรงงานนะคือเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสถียรค่อนข้างชัวร์กว่าตัวนี้นะต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อน แต่ตรงนี้ผมดูลองเท่าที่ลองดูมันก็โอเคนะ น่าจะเสถียรระดับหนึ่งอะนะ การใช้งานก็เหมือนแท็บเล็ตทั่วไปแท็บเล็ต Android ทั่วไปนะ กดเข้ามาก็เหมือนโทรศัพท์อะนะ ดู YouTube ก็ได้นะตัวนี้ข้อดีก็คือเป็นฝาพับเนี่ยนะเวลาเราเปิด YouTube หรืออะไรเนี่ยนะเราตั้ง วางได้ตั้งจอขึ้นมาได้เลยไม่ต้องหาอะไรมาพิงนะ วางดูได้เลย ภาพคมชัด ความละเอียดรู้สึกจะเจ็ดร้อยยี่สิบเท่าไหร่สักอย่างนี่แหละผมลืมแล้วนะความละเอียดระดับ เอช ดี เหมือนกันนะ แถมด้วยช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อออกทีวีสบายเลยนะ ตัวนี้ทัชสกรีนได้นะครับ นี่ทัชสกรีน แบ็ค นี่จอก็หมุนได้นะครับนี่มันเป็นท่าแนวนอนแล้ว อันนี้ เล่นเกม นี่ อันนี้ถ้าที่ที่ผม test นะอย่าง Call of Duty เนี่ยก็ เล่นได้นะ เกือบลื่นเหมือนกันก็โอเคอะเล่นได้อะ ไม่กระตุก มีอัปเดตด้วย นาดีไม่ได้เข้านาน อ่ะ ก็มารีวิวตัวนี้ดีกว่าอ่ารูปร่างหน้าตานะคือตัวเนี้ย เนื่องจากระบบอะผมมันเป็น Android เนี่ยมันทำได้อยู่แล้วละสบายอยู่แล้วมาดู เรื่องงานผลิตงานประกอบตัวเนี้ย ดีค่อนข้างดีเลยนะไม่มีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะเนี่ย ปุ่มกด สัมผัสปุ่มกดก็นุ่มมือนะ เปิดฝาขึ้นมาตัวนี้ พับฝาจอดับอัตโนมัติ เปิดฝาไม่ติดนะต้องกดปุ่มเปิดเครื่องนะมันจะมีเนี่ยไฟสถานะว่าเนี่ยไฟกระพริบว่าเครื่องเปิดอยู่นะตัวนี้ เราก็ต้องกดปุ่มเปิดเครื่องทีหนึ่งนะเพื่อเปิดหน้าจอขึ้นมานะ การประกอบปุ่ม control ต่างๆ เดี๋ยวเราไม่ได้เข้าเกมนี้ ปัดปิดกันเนี่ยเรียก multitasking แล้วก็ปัดปิดไปตัวนี้เป็น Android เวอร์ชันเจ็ดนะ นะ ลืมบอกไป ปุ่มกดต่างๆเดี๋ยวปิดหน้าจอก่อนปุ่มกดต่างๆเนี่ย กดถ้าปุ่ม control เนี่ยผมว่ากดโอเคอะนิ่มดีนะ พวกเราพวกปุ่มพวกเนี้ยปุ่มใช้งานตรงเนี้ยจะแข็งหน่อยนะแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแหละนะ อนาล็อกก็โอเคนะ ปุ่ม แอล อาร์ ก็โอเคนะแต่คือ ไม่ใช่โอเคดิคือ แอล สอง อาร์ สอง เนี่ยโอเคแต่ แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง เนี่ยตรงเนี้ย ผมว่ามัน กดลึกไปอ่ะ นะกดลึก เนี่ยต้องกดลึกกดลึกเหมือนกันอ่ะกว่ามันจะ รู้สึกว่ามันติ๊กอ่ะ นะกดลึกเหมือนกันในเวลาถือเนี่ย เวลาถือเนี่ยอาจจะ กดยากหน่อยนะใช้ตรงโคนกลางนิ้วเรากดเนี่ยนะปกติใช้กลางนิ้วเรากด ถ้าปลายนิ้วกดก็โอเคอะแต่ผมว่ามันไม่ถนัดอ่ะอันนี้แล้วแต่คนนะ ผมใช้ตรงกลางนิ้วกดเนี่ยผมว่ามัน ลึกอ่ะบางทีติดบ้างไม่ติดบ้างอ่ะนะ ก็ข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งตรงนี้นะตอนนี้ที่เจอนะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ย เอ่อเรื่องการใช้งาน Happy Chick อะไรพวกเนี้ยผมก็มีเพจมีโพสต์วิธีไว้ที่หน้าเพจไว้อยู่แล้วลองย้อนกันได้หรือว่าในช่อง YouTube นี่แหละผมมีอยู่นะ สำหรับ ก็ตัวนี้ อ๋อลืมดูมีการตั้งค่าปุ่มได้นะเนี่ยเรากดตัวขึ้นมาแล้วเราก็ลากปุ่มไปเลยว่าเราใช้ปุ่มไปอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเล่นเกม Android เกมใน Happy Chick อะไรอย่างเงี้ย ก็ลากครับลากปุ่มไปได้เลยนะ เกมตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันเดี๋ยวนะ นะไม่ใช่นะ เนี่ย ถ้าเป็นเล่นระดับ เพ หนึ่ง อ่ะไม่เกิน เพ หนึ่ง อ่ะ เล่นได้โอเคไม่มีปัญหาเลยนะแต่พอเป็น พี เอส พี เนี่ย ตัวนี้ผมว่าสเปคมันยังไม่พอ เล่นแล้วมันยังกระตุก อันนี้คือเกมที่ผมโหลดไว้แล้วนะ อันนี้ต้องตั้งค่าปุ่ม อ๋อไม่ใช่ กดปุ่มเนี้ยคือ เนื่องจากว่ามันเป็นเฟิร์มแวร์ที่ เขาหามาให้ใช้กับตัวนี้ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย Happy Chick ที่ที่มีมาเนี่ย มันจะยังไม่ match กับตัวระบบเครื่องระบบจอยของเครื่องนะ คือเราบางทีเนี่ยจะต้องมาตั้งเองอีกทีหนึ่งนะโดยกดปุ่มปุ่มตรงเนี้ยให้มันค่าปุ่มขึ้นมาแล้วเราก็ลากไปอีกทีหนึ่ง ตั้งค่าปุ่มอีกทีหนึ่งนะ นะอันนี้บัง ลากไปยังจุดที่ต้องการ Left analog right analog select start นี่นี่ โอเคจากนั้นเราเซฟ นะ แล้วกดได้เลยนะ อันนี้พับขึ้นมาคือถ้าระดับ พี หนึ่งอ่ะผมว่ามันเล่นสบายอ่ะไม่มีปัญหาหรอก ปัจจุบันเนี่ยเครื่องเครื่องแบบเครื่อง ธรรมดาดีหน่อยก็เล่นได้แล้วนะ อันนี้ก็เล่นลื่นโอเคดีนะ โอเค Happy Chick เนี่ย save real time อะไรได้หมดนะ มา ตัวนี้ เนี่ยฮะคือถ้าเราเปิดเข้ามาเนี่ยปุ่มมันเราจะต้องมาเซตใหม่นะ อันนี้ อนาล็อกไม่ได้ใช้นะ อันนี้ เวลาเซตก็ต้องระวังไม่ให้ปุ่มมันทับกันด้วย เดี๋ยวผมหน้าจอหายไปไหน เซตปุ๊บ select start โอเค แอล อาร์ เซฟ โอเค คือตรงเนี้ยถ้าเป็นของ เอ็กซ์ ดี Plus อะเราไม่ต้องเซตเลยมันมา อย่างที่บอกมาจากโรงงานเนี่ยมัน match มา work เลยนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย เราต้องมาเซตปุ่มอีกทีนึง อย่างว่าก็ไม่น่ามีปัญหานะ แค่เซตปุ่มแค่เนี้ยก็ใช้ได้ยาวๆเลย เสียงก็สะดุดกระตุกนะ เสียง คืออย่างที่บอกตัวนี้สเปคมันยังต่ำไปที่จะเล่น เอ็กซ์ ดี เอ่อ เล่น พี เอส พี นะ อ่ะ มาดูกันให้เห็นนะ ภาพก็จาก slow motion หน่อยๆนะ เสียงมีการสะดุดนะ อย่างนี้ถ้าเราไปปรับภาพให้มันต่ำหน่อยเนี่ย ก็อาจจะดีขึ้นนะ เนี่ยมันจะ สามารถปรับได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ คนลองปรับหรืออะไรเนี่ยก็ได้อยู่นะ ถ้าลองปรับก็ลองดู น่าจะดีขึ้นอยู่นะ แต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ ดี Plus เนี่ยผมว่ามันเล่นได้ดี เล่นได้ลื่นกว่านี้เยอะนะ โอเคนะ ก็ตัวนี้เนี่ยสรุปคือเป็นเครื่องเล่นระบบ Android นะ เล่นเกมเก่า เล่นเกม Android โอเคเลย โดยเกมเก่าเนี่ยผมว่าให้ให้เล่นถึงระดับ พี หนึ่ง นะ ถ้า พี เอส พี ผมว่าอย่าเลย ไม่ มันเล่นไม่ได้ที่เห็นนะนะ ถ้าเล่น พี หนึ่ง เนี่ยโอเค จัดได้เลยนะตัวเนี้ย เพราะว่า ได้ได้ทั้งเครื่องเล่นเกม ได้ทั้งระบบ Android ซึ่งสามพอมี Play Store เนี่ยสามารถไปทำได้หมดเลยดู YouTube เล่นโซเชียล เล่น ไลน์ อะไรเนี่ย ทำได้หมดเลยนะ โดยการต่อ Wi-Fi ใช้การแชร์ Wi-Fi นะ ตัวนี้ใส่ซิมไม่ได้นะ ต้องแชร์ Wi-Fi อาจจะแชร์เราเตอร์ หรือว่าแชร์ผ่าน Hotspot ของมือถือ อันนั้นก็ใช้ได้นะครับ ส่วน Happy Chick เนี่ย ถ้าเกมอยู่ในเครื่องอยู่แล้วเนี่ย มีเราโหลดมาไว้อยู่แล้วเนี่ย Wi-Fi ก็ไม่ต้องต่อก็ได้นะ ต่อ Wi-Fi เฉพาะตอนที่เราโหลดเกมใน Happy Chick เท่านั้นนะ วันนี้ ก็โดยรวม ถือว่าโอเคนะ เสียอย่างเดียวตรงปุ่มนี่แหละ แอล อาร์ ผมว่ามันลึกไปจนบางทีกดติดบ้างไม่ติดบ้างนะ ก็อาจจะเสียอารมณ์หน่อย แต่ถ้าคนไม่อะไรมากก็โอเคอะนะ ตรงนี้ งานประกอบดี รูปร่างสวยนะครับ ระบบ Android เจ็ดจุดหนึ่ง นะ ก็รีวิวตัวนี้สำหรับคนที่ สงสัยอะไรสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ